สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia มาติดตามความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่กันบ้าง ล่าสุดกระทรวงคมนาคม ได้มีการประชุมออนไลน์กับทางญี่ปุ่น เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือ และแผนการพัฒนาระบบคมนาคม โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องจะแสวงหาแนวทางลดต้นทุนโครงการ ซึ่งเป็นปัญหาหลัก ซึ่งนี่จะเป็นสัญญาณว่าญี่ปุ่นยังให้ความสนใจ พร้อมเดินหน้าโครงการนี้อยู่ หลังจากข่าวเงียบหายไปนาน เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการร่วมระดับสูงไทย-ญี่ปุ่น ครั้งที่ 5 ในวันที่ 11 สิงหาคม 2564 ผ่านระบบทางไกล โดยมีการหารือร่วมกันในหลายประเด็น หนึ่งในนั้นคือโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ โดยในการหารือนายวาตานาเบะ ทาเคยุกิ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงที่ดิน โครงสร้างพื้นฐาน การขนส่งและการท่องเที่ยวญี่ปุ่น เห็นพ้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไทย ในการแสวงหาแนวทางลดต้นทุน โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงที่ดิน โครงสร้างพื้นฐานการขนส่ง และการท่องเที่ยวญี่ปุ่น กล่าวถึงความสำเร็จของโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง ที่ได้เปิดทดลองให้บริการแล้ว เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ เมื่อปี 2562 ญี่ปุ่นได้นำส่งรายงานศึกษาความเหมาะสมให้กับรัฐบาลไทยพิจารณา แต่การศึกษารายละเอียดยังไม่มีข้อสรุปแต่อย่างใด โดยกระทรวงคมนาคมได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ด้านเทคนิคขับเคลื่อนโครงการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ในการเจรจา และศึกษารูปแบบการดำเนินโครงการต่อไป แต่เรื่องก็เงียบหายไป สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ มีระยะทาง 668 กิโลเมตร วงเงินลงทุนรวม 445,303 ล้านบาท แบ่งการดำเนินงานระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพพิษณุโลก ระยะทาง 380 กิโลเมตร วงเงินลงทุน 212,892 ล้านบาท ตามแผนจะเปิดให้บริการในปี 2568 อัตราค่าโดยสาร 640 บาท ถึง 1,700 บาท ระยะที่ 2 ช่วงพิษณุโลกเชียงใหม่ ระยะทาง 288 กิโลเมตร วงเงินลงทุน 432,411 ล้านบาท ตามแผนจะเปิดให้บริการในปี 2572 อัตราค่าโดยสารอยู่ที่ 385 ถึง 1,044 บาท โดยโครงการนี้เป็นรถไฟที่สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ 3 ชั่วโมง ครับปัญหาใหญ่ของโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ คือมีต้นทุนที่สูงถึง 445,303 ล้านบาท และความหนาแน่นของชุมชน หรือผู้ใช้บริการตลอดเส้นทางที่ไม่มากเหมือนของญี่ปุ่น จึงคาดว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทางญี่ปุ่นยังไม่ตกลงปรงใจในการลงทุนโครงการนี้ แต่ก็ออกมาให้ความหวังเป็นพักๆ เพราะอาจจะเกรงว่าจีนอาจคว้าชิ้นปลามันเอาไปกิน เหมือนกรณีรถไฟความเร็วสูงเส้นทางจาการ์ตาบันดุงของอินโดนีเซีย โดยไทยต้องการให้ญี่ปุ่นร่วมลงทุนแต่ญี่ปุ่นระบุว่าไม่สามารถร่วมลงทุนในรูปแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ได้ แต่ไทยเสนอต่อว่าต้องการให้ญี่ปุ่นร่วมลงทุนในรูปแบบอื่นๆ เช่น ในส่วนของโครงสร้างงานโยธา ระบบอาณัติสัญญาณ และการเดินรถ หรือการพัฒนาพื้นที่ตามแนวเส้นทาง และสถานี แต่อย่างไรก็ตามญี่ปุ่นระบุว่าพร้อมให้การพิจารณาเงินกู้ดอกเบี้ยพิเศษให้ไทยในการดำเนินโครงการดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วคาดว่าความล่าช้าอยู่ที่การตัดสินใจของกระทรวงคมนาคม ซึ่งต้องถามตัวเองให้ชัดก่อนว่าจะเอาอย่างไร อยากจะให้โครงการนี้เกิดหรือเปล่าหรือจะอย่างไร เพราะหากล่าช้าไปค่าก่อสร้างเพิ่มขึ้นอีก แผนการมันจะช้าออกไปเรื่อยๆ ประชาชนและประเทศชาติจะเสียโอกาสไปกันใหญ่ แต่ถ้าต้องการให้โครงการนี้เกิดจริงๆ คิดว่าน่าจะเร่งดำเนินการ 3 แนวทางดังนี้ 1. เร่งศึกษาการลดต้นทุนโครงการ แต่ต้องไม่กระทบต่อระยะเวลาในการเดินทางและความสะดวกสบายในการใช้บริการมากเกินไป 2. ควรเพิ่มแรงจูงใจในการลงทุน เช่นการให้สิทธิ์ในการพัฒนาพื้นที่ หรือแนวเส้นทางรอบสถานี หรือสิทธิอื่นๆที่คาดว่าจะทำให้ญี่ปุ่นสนใจ และ 3. เปิดโอกาสให้กับบริษัทอื่นๆ ทั้งของไทยและต่างชาติอื่นๆ เช่นจีนที่มีความสนใจ เพื่อสร้างทางเลือกใหม่ๆ และก็ไม่แน่อาจจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ที่มีความเป็นไปได้ ดีกว่าปล่อยเวลาให้ทอดยาวแบบไร้ความหวังครับ